สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องเชฟหนุ่มบันเทิง JO2 Official คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ พอแล้วครับ พู้นครับพี่น้อง พู้น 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 เบิ่งพู้น กลุ่มคนครับ กลุ่มคนขายลอตเตอรี่ครับ เดี๋ยวสิไปเสี่ยงดวงกันครับมื้อนี้ พู้นครับ พู้น นั่น ทีมงานลอตเตอรี่ครับ วัดดวง เฮาสิไปเสี่ยงดวง สิพาพี่น้องไปเสี่ยงดวงกันครับ หลังเบิ่งอีหล่าเนาะ มื้อวานอีหล่าไปงานเถ้าแก่น้อยอยู่อุดรเนาะ เพิ่นก็ได้เว้าถึงตัวเลข ตัวเลขหนึ่ง ตัวเลขใดนั่น พี่น้องที่ติดตามก็สิรู้กันดีเนาะ ก็มาเบิ่งกันครับว่าสิมีบ่
ได้ค่ะ โชคดี ติดตากูบ่ได้กินน้ำหมูจัก
289
โอ้ย 892 บ่มี 89 กับ
มีบ่ครับ 289
928
เดี๋ยวกันเด้อ
มีตังค์ 28
289 มีบ่ครับ
เอาเบิ่งก่อน แค่มีอยู่
289
เดี๋ยวนี้มีแต่ 89 ซื้อ
เดี๋ยวไปเอา มีสามได้บ่
ใช่ 289 บ่ครับ
สาม
โอ้ 389 389
ตัวเองอะมักเปลี่ยนเข้ามาไว้ 389 98 นะ
เออ อันนี้ก็มีครับ
928
ครับ เออ มันอยู่สามตัวมัน
928 เอาอยู่
เอา นี่ก็งามเลยนะ เบิ่งหน่อย เอาให้ซื่อๆ ได้นั่นน่ะ
อย่างนี้ดิ 89 หรอ
89 89 เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับ
สองแปด
แปด มัน 289 นะ
นี่ นี่ เอา 982 ก็มี
เออ เออ บอกครับ
โอ้ คือหลายใบแท้
เอา
มันสิรวยโพดนะ
อีลดให้หรอก อีลดให้ เอา ลดให้ อันนี้เอา 550
รวยเร็วเลยอีก รวยครับ
นะ
ต้องเป็น
อันนี้เอาบ่ ไอ้ เอานี่นำก็ได้
89 98 898 298 มีบ่ครับ 298
นี่เด้ครับ
298
เอา อันนี้ 982
โอ้ คือหลายแท้ครับ
เออ
พัทยาเด้อครับ นี่พัทยาเด้อครับ
นี่เด้ 298
โอ้ 298
เอา อันนี้ 982
โอ้ 298 สี่ใบเลยบัดนี้
เอา อ้าย อันนี้ไปนำ เนี่ย ตัวเดียวกันนะ เออ 82 ก็งามเด้
โอ้ คือสิรวยแท้เนาะ
รวย รวยแล้วรวยอีก
เอาส่ำนี้ซะก่อนล่ะครับ อันนี้ของไผเนี่ยบัดนี้
ผมไล่ให้มา
อ่ะ เอา อ่ะ
เอา
มีแต่ 928 เป็น 760 บาทครับ
นะ เฮ้ย น้อยแค่ละ โอ้ เป็นบ้าบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยว นี่มานี่ 1,000
เออ
320 1,320
1,320ครับ
อันนี้เจ็ดใบ
ครับผม
อันนี้สี่ใบนี่เท่าไหร่
สี่ใบ600ครับผม
หก
อันนี้เท่าไหร่
400
400เป็น
1,100
1,100
6,000
320
อันนี้320
1,320
ครับผม
ใช่ล่ะ
เอาสิเบิ่ง
สแกนมาครับ
เอาเพิ่นเบิ่งเลขอยู่
เอา
วะแบตหมด แบตพี่หมดสแกนให้ก่อน
ลูกเหลือน้อย
หายังครับไม่ได้
หาตัวไหนครับ
เท่าไหร่ก่อนพัน
320
1,320
391 391
ดึงเนี่ย
ถึงแล้ว
ตั้งหนึ่งใบ
ใบละ100เหรอคะ
ค่ะสองใบก็มี
โอ้ยเอาให้กันอันนี้ก็มีจ้ะ
มึงพี่น้องมาเลือกเอาเด้อพี่พัทยาครับ อยู่พัทยาครับหลายแห่ง
คือบ่เอาลาตุกนักนะเอา
พ่อล่ะครับ มันสีรวยโพดครับ
ขอให้สุขมันเด้อครับ
ครับ สาธุสาธุสาธุ
ครับผม
สแกนไหมคะ
โอเคครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ครับครับ โอ้ได้แล้วครับจักใบแล้วครับพี่น้อง ได้มาเจ็ดใบครับได้มาเจ็ดใบนี่แหละครับพี่น้อง โอ้พัทยาส่งมาเด้ออีหลาเอ้ยอุงอิงอุงอิงอุงอิงเพียงมาอีหลาวะโอเค มันมานสกสกมันมานกับอีหลาเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องมาลุ้นกันเนาะครับเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องเชฟหนุ่มบันเทิง JO2 Official เนาะครับพี่น้องเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับเนาะพี่น้องเนาะ